สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์ ตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะคะ การทำนายดวงในครั้งนี้เป็นการทำนายดวงแบบทั่วไปค่ะ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และอย่าได้นำผลของการทำนายดวงนี้ไปคิดตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เลยนะคะ ขอไพ่พลังงานหลักให้กับความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์1ใบค่ะ Nine of Cups Nine of Cups เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ยังไม่คิด ยังไม่มีคนใดคนหนึ่งคิดที่จะหยุดอยู่ที่ใคร อาจจะเป็นตัวเราที่มีคนเข้าๆออกๆในชีวิตเยอะ หรืออาจจะเป็นที่เขามีคนเข้าๆออกๆในชีวิตเยอะ เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ เลยทำให้เป็นที่น่าจับตามอง แล้วก็เป็นที่สนใจของคนทั่วไปนะคะ ขอไพ่เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์ในอดีตด้วยค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์ในอดีตค่ะ The Tower Queen of Cups King of Pentacles แล้วก็ Eight of Cups คู่กรณีเป็นราศีธาตุน้ำได้ค่ะ กรกฎพิจิกมีนค่ะ และก็ราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยราบรื่น ต่างฝ่ายต่างเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง ทำให้เวลาที่พูด เวลาที่คุยกัน หรือเวลาที่จะต้อง ปฏิสัมพันธ์กัน มันทำให้มีเรื่องของความไม่เข้าใจ มีเรื่องของการใช้คำพูดที่รุนแรง มีเรื่องของการใช้อารมณ์ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น ทำให้ต่างฝ่ายต่างเลือกที่จะหันหลังเดินจากกันไป หรือ เลือกที่จะไม่ปะทะเนาะ คือเหมือนกับว่าพอ คุยกันแล้วมันมีปัญหา แต่ไม่ได้คิดที่จะแก้ไขปัญหา แต่เลือกที่จะยึดมั่นถือมั่นในความคิด ทัศนคติของตนเอง แล้วก็เอาความคิดนั้นนะเป็นที่ตั้ง แล้วก็เลือกที่จะไม่ เขาเรียกว่าไม่ตกลงยอมความกันนะ เขาเรียกว่าอะไร คือไม่คุยกันให้รู้เรื่องเนาะ แล้วในปัจจุบันนี้เพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างคะ Ten of Swords Judgment The Moon แล้วก็ Seven of Wands มันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองก็มีดี ไม่ยอมลดทิฐิมานะ หรือว่าลดอีโก้ของตัวเองลงมาคุยกันเนาะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้ตัวเราก็ค่อนข้างที่จะเสียใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ค่อนข้างเครียดแล้วก็วิตกกังวล ยังคิดวกวนอยู่แต่เรื่องนั้นเนาะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำอะ เราเสียใจที่เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำไมไม่เข้าใจเราเลย เรารู้สึกเหมือนกับว่าอยากที่จะปิดกั้น อยากที่จะบล็อก อยากที่จะเหมือนกับว่าปิดกั้น ปิดใจ ไม่อยากที่จะพูดคุยเนาะ เพราะว่ายิ่งอยู่ไปอะ เรายิ่งรู้สึกเสียใจ แล้วก็ค่อนข้างเครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ แล้วเขาหรือเธอคนนั้นที่เพื่อนๆในวันอาทิตย์คิดถึงเป็นยังไงกันบ้างคะ แล้วเขาหรือเธอคนนั้นเป็นยังไงกันบ้างในตอนนี้ Five of Swords King of Swords Two of Pentacles แล้วก็ The Fool คู่กรณีเป็น ราศีธาตุลมได้ค่ะ ราศีธาตุลมมี มิถุนตุลกุมค่ะ ตัวเขาเองอ่ะก็เหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ แล้วก็ ยังเชื่อในความคิด ยังเชื่อในทัศนคติของตัวเอง ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองได้ตัดสินใจทำลงไปแล้ว เขามองว่าที่ผ่านมาเขาก็ได้พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้แล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาก็อยากที่จะคุยกับเรานะ แต่เขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะ take action หรือทำอะไร เขาก็มีความสุขดีกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะเนาะ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาพูดเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว มันผ่านการกลั่นกรองมาจากสมองแล้ว มันไม่ได้ผ่านการ เขาเรียกว่า มันไม่ได้มีแค่อารมณ์ หรือว่าความเอาแต่ใจ มันเป็นวุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง แล้วความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมค่ะ Four of Pentacles ค่ะ Five of Wands Seven of Cups แล้วก็ Eight of Cups แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นี้ในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี้เนาะ มองว่า ก็ยังจะไม่มีการพูดคุยเจรจา หรือว่ายอมความกันน่ะ เหมือนกับว่ามันไม่มีใคร มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันละ เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างจะ อยู่เงียบๆในมุมของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะยังมีความคิดถึงอยู่ แต่ก็พยายามที่จะไม่กลับไปพูดคุยหรือไม่กลับไปติดต่ออีก แล้วเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่มองหาตัวเลือกหรือว่าให้คนอื่นๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตเราเนาะ เพราะเรารู้สึกว่า ตัวเราเองเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นคนที่น่าจะเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้าๆออกๆในชีวิตเยอะ เป็นที่สนใจของคนทั่วไป เป็นคน คนวันอาทิตย์จะเป็นคนที่อัธยาศัยดี เพื่อนเยอะนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้เหงาอะไรเนาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ ที่รู้สึกว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้เหงาอะไรอะ ยังมี คนอื่นๆให้เขาเลือกอีกเยอะแยะมากมายในชีวิต เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ต่อกันที่ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 20 ตุลาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคนโสดบ้างคะ Justice Knight of Pentacles Eight of Swords แล้วก็ Two of Wands จริงๆ คนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์อัธยาศัยดีเนาะ ใครเห็นก็ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดี หรือถ้าไม่หน้าตาดีก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเวลาพูดอ่ะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดมีเสน่ห์ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นคนที่ เกิดในราศีธาตุดินได้ค่ะ พฤษภกันมังกร ราศีธาตุลม ธาตุลมค่ะ ขอโทษค่ะ กรกฎ พิจิก ธาตุลม กรกฎ พิจิก แล้วก็มีราศีตุลได้ค่ะ ดูแล้วมันก็จะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นการติดต่อพูดคุยทางโลกออนไลน์ การสื่อสารผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ หรือจะเป็นการพบปะกันในที่ทำงาน หรือมีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้รู้จักคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ มีคนเข้ามาให้เราเลือกเยอะค่ะ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 20 ตุลาคมนี้ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆในวันอาทิตย์ทั้งคนโสดและคนมีคู่ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 ตุลาคมนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปแบบนี้ต่อไปค่ะ หากท่านใดสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ มีรายละเอียดไว้ให้ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ